สวัสดีค่ะ Fun Paper วันนี้นะคะ เรามาทำตัวเครื่องร่อนเครื่องบินบูมเมอแรงแบบที่สี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราพับง่ายสุดๆเลยนะคะ มาค่ะน้องๆพับไปด้วยกันเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ครึ่งของ เอ สี่ ค่ะ ดูหน้าตาเครื่องบินเครื่องนี้ก็น่าจะหน้าตาแปลกๆ น้องๆอาจจะเคยเห็นน้อยมากนะคะ แต่ร่อนได้ดีดีทีเดียวเลยค่ะ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทาง Fun Paper ด้วยนะคะ อันนี้เราจะพับด้านยาวค่ะ ทำคู่กันไปนะคะ พับลงมาให้ตรงกึ่งกลางพอดีเห็นไหมเอ่ย จากนั้นหักหัวลงมาเลยค่ะ เราไม่ได้พับหมดนะคะ เราเหลือนิดนึงเห็นไหมคะ ตรงเป็น เหลี่ยมนิดนึง สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Fun Paper นะคะ ของ Fun Paper ก็จะมีการพับหลากหลายของเล่นยังไงก็ติดตามชมกันนะคะ Fun Paper ทำช้าๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยคำถามอะไรก็ เอ่อ เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ Fun Paper จะมาตอบคำถามให้น้องๆนะคะ สำหรับตัวนี้เราจะพับ สลับ ไปมานะคะ กลับไปมาเห็นไหมคะ นั้นเราก็ พับ ขึ้นพับลงสลับไปมาเหมือนเราพับเอ่อพัดอะค่ะ ตัวเครื่องบินเครื่องร่อนตัวนี้พับง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถเล่นแบบเป็นเครื่องร่อนบูมเมอแรงนะคะ ทำให้เขากลับมาหาเราได้ แต่ว่าวิธีการในการร่อนนะคะ น้องๆอาจจะต้องฝึกนิดนึงนะคะ สำหรับการร่อน แล้วก็พื้นที่ที่เราเล่นเนี่ยควรที่จะเป็นพื้นที่ไม่มีลมนะคะ เขาจะได้ร่อนกลับมาหาเราได้ง่าย คือวิธีการร่อนเนี่ยเขาจะร่อนเหมือนกับว่าเฉียง เอ่อ ไม่ได้ร่อนโดยตรงอะนะคะ ด้านร่อนไปข้างหน้า น้องๆอาจจะต้องฝึกเล่นนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเรา เอ่อ ร่อนไม่เป็น เราก็ร่อนแบบธรรมดา เครื่องบินตัวนี้ก็ร่อนได้นานนะคะ กว่าจะถึงพื้นก็ถือว่าเป็นเครื่องร่อนที่ร่อนนานเลยทีเดียวค่ะ สำหรับสกอตเทปนะคะ เราจะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะคะ ส่วนวิธีจับเรามีวิธีจับสองวิธีนะคะ อันนี้ก็คือวิธีแรกก็จับธรรมดาแบบนี้เลย ส่วนอีกแบบหนึ่งเราใช้นิ้วสอดลงไปในร่องค่ะ แล้วก็พุ่งไปข้างหน้า เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะ ใช้การจับสองแบบแล้วแต่สะดวกเลย ยังไงน้องๆลองเอาไปเล่นกันดูนะคะ พับเล่นดูค่ะ